กลับเข้าสู่ภายในห้องส่งใหญ่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามมวย ช่องเจ็ดสีนะครับ วันนี้ทวีศักดิ์เล็ก เชงซิมอิวยิมมวยจากห้วยแถลงโคราชนะครับมีโอกาสจะได้เจอกับนักมวยยุโรป จากสเปน โดยทวีศักดิ์เล็ก จะต่อยที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ดู wanmario แก้วสำริดครับเนี่ยครับคนนี้ครับอายุยี่สิบห้า เบญจเพสพอดีนะครับ มวยจากประเทศสเปนกรรมการห้ามวยคู่ที่สองใช้กรรมการประยุทธ์วงประเมศกรรมการให้คะแนนธนวัฒน์วงศาสารทาวุฒิปลื้มสำราญและชัยนาทหารวิเศษ ต่อกันสามปอนด์ดูครับ ว่าเป็นอย่างไร
กับมวยคู่นี้น่าสนใจครับทวีศักดิ์เล็กเชงซิมอิ้วยิมนี่เป็นรองแชมป์มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครับชกมวยรอบแพ้ครั้งเดียวครับ แล้วก็เป็นแค่รองแชมป์ ฟอร์มการชกของทวีศักดิ์เล็กครับนักมวยจากห้วยแถลงนครราชสีมามวยโคราชปีนี้อายุยี่สิบสองแล้วครับ แพ้พลังโชค พี เค พี SPORTS หลังจากนั้นครับกลับมาทำฟอร์มเอาชนะซุปเปอร์โชคเพชรเมืองตราดแล้วก็ล่าสุดครับไปชกที่ราชดำเนินน็อกแสงอาทิตย์สสมหมายยกที่สี่ วันนี้เจอกับนักมวยจากสเปนครับ ปีนี้อายุยี่สิบห้า wanmario แก้วสำริด ก็เป็นศิษย์รักของคุณอนันต์จันทิพย์ครับ หรือว่าถ้าบอกว่าอนันต์จันทิพย์คนรู้จักน้อยแต่ถ้าศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับทุกคนรู้จักครับสร้างยอดมวยมาหลายคน ฟอร์มการชกล่าสุดครับเจอกับนักมวยไทยแพ้ดาราชัยสจหลายปราจีนแต่ว่าไปเจอกับคริสโสวรพินครับนักมวยสวีเดนเอาชนะมาได้ มวยฝรั่งอายุยี่สิบห้า ก็เป็นช่วงที่กำลังแข็งแกร่งที่สุดครับ
ครับ
ในขณะที่มวยไทยอายุช่วงที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ครับผู้นี้ยี่สิบสองปีนั้นทวีศักดิ์เล็กครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าของศิลปะนะครับก็เลยต่อให้ทางด้าน wanmario นั้นสามปอนด์ร้อยสามสิบกับร้อยสามสิบสาม แต่ wanmario นี่คุณชัยทัศน์เขามาอยู่เมืองไทยนานห้าปีนะถ้าเราไปสัมภาษณ์เขาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นนี่เขาจะตอบเราเป็นภาษาไทยเลย
ก็พูดไทย
ชัดเจน
พูดไทยได้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วผมมีโอกาสได้พบกับศรีเมืองในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะ ก็บอกว่าเขาเก่งนะครับเป็นเรียกว่านักเรียนก็ระดับมัธยมปลายแล้วครับ
ฟอร์มของเขานี่ ชกเวทีมาตรฐานลุมพินี ชกมวยไทยมาประมาณสี่สิบเอ็ดครั้งครับนากามุระปอธนพินโยว่าเก่งๆจากญี่ปุ่นชนะมาแล้วครับหรือจะเป็นคริสนักมวยจากทางด้านประเทศฝรั่งเศสก็ชนะมาแล้วครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นสเปนด้วยกันเป็นฝรั่งเศสเป็นเนเธอร์แลนด์จากอังกฤษก็มีนะครับมากันเยอะเลยครับในห้องส่ง
ครับวันนี้เราจะได้ดูว่าทวีศักดิ์เล็กครับเจอกับ wanmario นี่สเปนครับจากหมู่เกาะกรังดาเนียนี่เขามาจากที่นั่นครับคือเขาเกิดที่นั่น นี่คุณศรีเมืองครับ
คุณ
น้ำเงินหรือคุณอนันต์จันทิพย์ครับทำมวยดังอาจจะเป็นอนุวัฒน์แก้วสำริดวัชรชัยแก้วสำริดเกริกชัยแก้วสำริดโอ้โหรวมอยู่ที่ค่ายนี้หมดเลย นี่คุณพ่อฮะคุณพ่อกับคุณลูกครับคุณลูกเป็นนักมวยคุณพ่อก็เป็นนักมวยเก่าครับทวีศักดิ์ยุทธกิจ
ก่อนก่อนถอดมงคลรู้สึกกำชับกำชับอย่าง อย่างหนักแน่นเลยนะครับว่าลูกต้องอย่างนี้นะอย่างนั้นนะ
ครับ ถือว่าเป็นเทรนเนอร์ฝีมือดีของค่ายเกียรติเพชรหรือว่าเพชรพญาไทคนหนึ่งด้วยสำหรับทวีศักดิ์ยุทธกิจคนนี้ครับ เทรนนักมวยดังๆเก่งๆขึ้นมาแถวหน้าหลายคนเลยทีเดียวจากแคมป์เพชรพญาไททวีศักดิ์เล็กครับเจ้าของรองแชมป์ปูนเสือครั้งที่เจ็ดครับแพ้น้องอั๋นนะคุณธนกรชิงปูนเสือวันนั้น
ครับก็ แพ้ไฟเดี่ยวครับแล้วก็ ไม่ได้แชมป์ครับแต่ว่าฝีมือครับตอนนี้
แพ้
ตอนที่ชิงมวยปูนเสือหนึ่งร้อยยี่สิบสองตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วครับ
ครับโตวันโตคืนในยี่สิบสองปีแล้วครับ
รูปร่างไม่เล็กกว่านะครับแต่ว่าน้ำหนักเบากว่าสามปอนด์
ครับแต่บอกไว้ก่อนครับว่า กินมาริโอไม่ได้ง่ายๆฮะ อาจจะไม่ง่ายเหมือนคิดเท่าไหร่นะ แต่มีลูกหนักครับเตะหนักต่อยหนัก ยกต้นๆนี่อันตรายอตร
ก็เหลี่ยมเชิง อยู่ที่สุพิศักดิ์เล็กนะครับ
แต่ว่าคู่ซ้อมของ wanmario ครับพวกอนุวัฒน์พวกนี้ของหนักอยู่แล้วครับดูครับเจาะยางโอ้โหเตะน่ากลัวครับ แล้วดูการป้องกันตัวครับ wanmario ในการป้องกันตัวจะดีกว่ามวยฝรั่งคนอื่นๆครับสังเกตครับ
ช่วงปีสองปีที่ผ่านมานั้นถือว่ากีฬาเกือบทุกประเภทนะครับสร้างชื่อเสียงให้สเปนเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เทนนิส และอื่นๆ
คือ wanmario คนนี้ครับเขาเรียนรู้มวยไทยห้าปีนี่เขารู้เลยว่าแพ้แล้วต้องชกยังไงชนะแล้วต้องชกยังไงคู่ต่อสู้เสียหลักเสียเปรียบแล้วต้องชกยังไง
ก็ได้ดูเยอะนะครับได้เห็นของจริงมาก
มาดูครับ จัง <coughs> ซ้ายครับโอ้โหน่ากลัวครับแต่ว่าโอ้ยซ้ายเตะสกัดเหมือนกันครับ อาวุธของทวีศักดิ์เล็กนั้นทุกลูกครับศอกคมเตะดีเหลี่ยมเข่ามี แต่ว่าดึงจังหวะสองใช้ได้เลยครับเตะซ้ายยังไม่โดน
ดูครับก็ใช้ท่อนแขนกันนะครับ
โอ้โห กล้าเข้าไปต่อยใกล้ๆเลยนะฮะ wanmario แก้วสำริดล่าสุดของทวีศักดิ์เล็กนี่ก็ไปชกที่ประเทศฝรั่งเศสมานะฮะล่าสุดเนี่ยไปชนะมาชนะมวยฝรั่งเศสมาฮะ
อ่ายั่วกันไปยั่วกันมาแล้วนะครับยั่วกันด้วยสีหน้าแล้วครับ ดูแล้วครับ มีหมัดนี่ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายนะครับของฝรั่งนี่ใช้หมัดได้เก่ง
ดูครับ โอ้โหเจาะยางแล้วลูกถีบครับมอนยันหลับโอ้โห
ถีบหมุนเลยนะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ถีบทวีศักดิ์เล็กนะหมุนเลยครับ
โอ้ยเจาะยางอีกแล้วครับทวีศักดิ์เล็กเจอเข้าไปลูกนี้ครับ ดูครับจะแก้ยังไงครับ
บอกแล้วนะครับว่าวันนี้ทวีศักดิ์ กินไม่ได้ง่ายๆนะ
โอ้แล้วใจเย็นครับดูครับ ไม่กลัวไม่กังวลครับนี่ครับ เตะซ้ายหลุดเจอจังหวะสอง
เราในฐานะที่เป็นเจ้าแห่งวิชาก็ประมาทยังไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้แล้วครับ จับอยู่ที่ wanmario นะครับนักชกจากสเปนนะครับเมืองกระทิงดุ ก็ถือว่ายกแรกเราเห็นฟอร์มเขาแล้วครับยังน่ากลัวนะครับดูภาพช้าครับ ทีบแกจับเลยนะครับแล้วนี่ครับ หวดพับในหันไปเลยครับแล้วดูจังหวะต่อยครับ หนึ่งสองสาม ดูนะครับนี่ครับยันเลยครับยันหมุนเลยครับ
ครับ โอ้
ไม่ธรรมดาครับอย่างที่เรียนครับเป็นมัธยมปลายครับยังถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับปริญญา
ทั้ง จะเข้ามหาลัยแล้วฮะ
ครับก็เตรียมตัวครับมวยคู่นี้ยังมีอะไรเด็ดๆให้เราได้ชมกันอีกหลากหลาย พูดถึงมวยรอบปูนเสือครับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ห้องคริสตัลบอลรูมโรงแรมตะวันนาถนนสุรวงศ์ครับจะมีการแถลงข่าว
แม่พ่อคุณพ่อครับ พี่เลี้ยงเทรนเนอร์ดูสอน
ครับ โอ้
สอนแบบโอ้โหนี่สอนเครียดสีเมืองมาแล้วสีเมืองสอนสบายๆใช้แน่ครับใช้แน่ครับ
โอ้โหนี่ ต่อยสันหมัดเลย
สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่เลยครับนักมวยใช้แน่มาดูครับ
ครับ โอ้ แล้วเขาได้สามปอนด์ด้วยนะครับและโครงสร้าง นักมวยจากทางด้านสเปนนี่ได้เปรียบนักมวยไทยเราโครงสร้างเขาตัวใหญ่และได้แถมได้สามปอนด์อีก และสเปนนี่ถือว่าเป็นอีกชาติหนึ่งที่เรื่องกีฬานะคุณธนกรไม่เป็นสองรองใครทั่วโลกฮะไม่ว่าจะเป็นเทนนิสฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในติดอันดับโลกต้นๆเลยทีเดียวครับ
ครับ ก็ หลากหลายครับ ครับปัจจุบันนี้สเปนนั้นอันดับหนึ่งของโลกครับในเรื่องของฟุตบอลเทนนิสก็เพิ่งจะลงมาอันดับสองหาครับมาดูกันต่อครับในยกที่สองครับยกแรก ไม่เป็นรองเลยครับมวยคู่นี้ ดูใกล้เคียงคู่ขี้เลยครับไม่ง่ายเลยครับทวีศักดิ์เล็กวันนี้
หลวมไม่ได้นะครับทวีศักดิ์เล็ก ถ้าประมาทติดติดเล่นไม่ได้นะครับมีสิทธิ์มีสิทธิ์โดนสอยเลยครับ
โอ้
เพราะว่าดูว่าสีเมืองสั่งสั่ง wanmario ใช้หมัดแล้วนะครับ
ครับ wanmario ดูแกไม่กลัวทวีศักดิ์เล็กแล้วนะครับเดินเลยฮะเดินใส่แล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้วฮะสมสมจากสมว่าเป็นประเทศสเปนคือเมืองกระทิงดุนะคุณธนกร
แล้วดูกับตาแกไม่สนใจครับโอ้ยโดนครับแข้ง ต้องนี่ครับชิงจังหวะเตะหลุด
โอ้โห
ก็ยังใจเย็นครับดูครับ
จังหวะจังหวะหลุดเนี่ยครับ หลุดแล้ว ถอยไม่ทันแล้วก็มีสิทธิ์โดนนะครับ
อืมต้องระวังเลยครับเพราะว่าทวีศักดิ์เล็กเขาโอ้ยโดนครับปักลำตัว
โอ้ ลูกลวงท้องเมื่อสักครู่นี้โดนเต็มๆนะฮะ ฮุกซ้ายก็ตัดลำตัว แต่ว่ายังเก็บอาการได้ทวีศักดิ์เล็ก ต้องไม่ออกอาการให้เห็นนะ ออกอาการให้เห็นไม่ได้เจ็บต้องทนต้อง
โอ้
กัดฟันไว้ก่อน
วันนี้ถ้ายิ่งถอยยิ่งได้ใจครับ ถ้าทวีศักดิ์เล็กถอยครับ wanmario ยิ่งได้ใจตอนนี้ต้องกล้าแลกกล้าชนกล้าเดินแล้วครับ
อย่าเปิดจุดเปิดช่องให้เขาเห็นว่าเราเจ็บตรงไหนเพราะ wanmario แกจะพยายามย้ำฮะตรงไหนเจ็บแกจะเติมตรงนั้นฮะ
พูดถึงนิ่งนั่น สเปนนิ่งกว่าเราอีกนะครับนาทีนี้ ของเรายังมี ผวาผวานะครับ
แกมั่นใจมากฮะดู wanmario ไม่ชัวร์ไม่ออกอาวุธของแกดูครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกโดนทีบออกมาก่อน
ดูแล้วอึดอัดครับวันนี้ทวีศักดิ์เล็ก อ้าวครับแข้งซ้ายได้
อ่าเราต้องโต้บ้างครับอย่าให้เขาเตะโอ้โหลูกนี้
เจาะยาง
ความที่ระวังหมัดอยู่นะครับ ดูครับศอกก็มีครับเจาะยาง
โอ้ยขาซ้ายครับ
เตะพับนอกนะครับเมื่อสักครู่แรง
โอ้โหเตะด้วยแข้งเลยครับ ต้องชมครับ เพราะว่าศรีเมืองนั้นสอนมวย ฝรั่งได้ดีเลยครับ โอ้โหครับแข้งซ้ายครับ
โอ้ ดู แม่เตะซ้ายเหมือนคนไทยเลยครับ
โอ้ยสับศอก
มีศอกตั้งอีกครับ
โอ้โหหลากหลายจริงๆครับอาวุธเกือบสมบูรณ์แบบแล้วครับ
เป็น
wanmario จับจับจับเตะโอ้ยเต็มเต็ม
แม่ดูครับไปยึกยักยึกยักยึกยักตัดสินใจครับ
นี่นะครับโอ้
แม่
ประมาทไม่ได้แล้วครับ
ตัดสินใจไม่ค่อยดีครับ กล้องอยู่ที่ทวีศักดิ์เล็กกลุ่มสตาฟโค้ชพี่เลี้ยงเทรนเนอร์ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับดูครับดูจากอาการการสอนนะครับดูว่า ค่อนข้างจะถูกตำหนิเยอะเหมือนกันทวีศักดิ์เล็กไปดูน้ำเงินบ้างครับดู wanmario ยังสบายๆครับศรีเมืองยังสอนแบบเรียบง่ายสบายๆไม่เครียดเลยครับ
ครับ
ครับก็เป็นสองมุมที่เราได้เห็นมาดูภาพช้าครับในยกที่ผ่านมาโอ้ยนี่ครับตัดซ้ายลำตัวลูกนี้แน่น
ดูนะครับ ขวามุก
มาดูครับอีกมุมครับเจาะยาง
ได้สะดุ้งเหมือนกันฮะโดนเจาะยาง
โอ้โห
ดูครับเตะแล้วจับเลยนะครับแล้วสุดท้ายครับนี่ครับเขาอัดฟรีๆเลยครับ
นี่ครับ มีความเก๋าในตัวเลยนะทางด้าน
เพราะว่า
wanmario เหมือนที่เรียนครับเขาเรียนรู้เรื่องศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราได้เกือบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับ
คู่นี้น่าสนใจครับว่ายกต่อไปนี้ครับหลังจากที่พี่เลี้ยงของทั้งสองมุมครับ เทรนเนอร์ของสองมุมสอนแล้วนักมวยออกมาจะชกกันแบบไหนครับ
ครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์ศึกวันวุฒิชัยบวกเกียรติเพชรกิ่งซางพบกับสมบูรณ์แบบยิ่งยอดเจอกับรุ่งสิริแล้วก็ป้อมเพชรเอกบางไทรกับเจเด็ดเซเว่นฟาร์มครับโรงยิมโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยคลองท่อมกระบี่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ
ยกสามแล้วนะครับดูยกนี้ว่าการปรับแผนของทวีศักดิ์เล็กนั้นปรับยังไงครับ โอ้สู้ในแล้วครับ ปรับให้อยู่ใกล้ครับ แล้วจับตี
โอ้โหสู้ในนั้นก็ไม่รู้ครับเพราะว่าทวีศักดิ์เล็กก็ไม่ใช่มวยในโดยธรรมชาติครับโอ้ยเตะขาสะดุ้งเลยครับทวีศักดิ์เล็กโอ้โหวันนี้ยุ่งแล้วครับ บนก็น่ากลัวล่างก็หวาดเสียวครับ
ดูเหมือนว่าเขา จะแยงแยงแยงอะไรไม่ทราบนะครับ เข้าไปโดนนะครับ จับแล้ว ตีได้ไม่ได้ตรงนี้ครับ ตีได้ ตี
อยู่
ตีไม่ไม่ได้จุดนะครับ
อยู่นอกอันตรายทวีศักดิ์เล็กต้องเข้าไปชิดติดวงใน ต้องเข้าจับวงในฮะเล่นวงในโอ้ยโดนหมัดฮุกซ้าย
โอ้ นี่ครับ โดนฮุกซ้ายโอ้โหโดนศอก
โอ้โหต้องล็อกต้องจับครับวันนี้ทวีศักดิ์เล็กเจอเข่าเสียบครับโอ้โหมีมีซะด้วยครับ
แม่
เป็นทุกอย่าง
โอ้โหเนี่ยครับ เอาครับแข้งซ้ายได้ ต้องแลกครับแข้งซ้ายแลกแล้วครับ
หน้าเปิดนะครับ
เจาะยาง
ขวาตกเนี่ยโดนฮุกซ้ายนะครับ
เจาะยางโอ้โหยางจากแฟบหรือเปล่าครับทวีศักดิ์เล็ก
ดูครับ นี่ฮะ
ไม่ง่ายครับในก็ไม่ง่าย
โอ
ใน้ก็ไม่ง่ายครับ
นี่ครับลุกขวางเอาไว้
โอ้โหเสียบแล้วคาเลยครับ
โอ้ เราเป็นเจ้าแห่งตำนานนะครับ
คุณคุณชัยทัศน์ดูไปดูมา wanmario ไม่ใช่มวยสเปนนะฮะเป็นนักมวยไทยซะแล้วครับ
ทุกอย่างเลยครับดูครับ โดนหมดเลยครับโดนหมดเลยครับ โดนหมดเลยขาเจ็บแล้วครับ โอ้ ทวีศักดิ์เล็กเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับขาครับขาไปแล้วครับ ขาไปแล้วครับโอ้เนี่ยครับ เขาเขาย้ำมาตั้งนานแล้วนะครับย้ำมาตั้งแต่ยกที่สองนั่นแล้วครับ คือเจาะยางขว้างกระจกครับ
โอ้โหแล้วดูครับ วันนี้ นักมวยสเปนครับแต่ว่านี่ครับศิลปะมวยไทยไม่ว่าใครครับเรียนรู้อย่างลึกซึ้งก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ขาเอาไม่อยู่เลยครับโอ้โดนเข้าไปแล้วก็เตะแรงนะครับเห็นตั้งแต่ยกที่สองแล้วภาพช้ามาครับดูครับ นี่ครับเจ็บแล้วครับเตะต้นขาเนี่ยครับยืนไม่อยู่แล้วครับขานั้นเอาอีกครับเจ็บแล้วครับ
ครับ
พยายามจะเดินครับ โดนย้ำเนี่ยครับ
โอ้
นี่สามฉาด
ก็โดนสะสมมาก่อนนี่แล้วนะ
แล้วสุดท้ายดูนะครับนี่ครับ ยืนจะไม่อยู่ครับ เขาย้ำอยู่ตรงนี้ครับ ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกครับ ดูเลยครับเขาเตะแรงครับสุดท้ายพังภาพครับ โอ้โห wanmario ดูครับกราบดูครับ แม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับกราบแบบไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้โห ก็ติดตาติดใจแล้วครับนักมวยคนนี้ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบ
ต้องชมครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสาม
ต้องชมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ Juan Martín สามารถ subscribe แล้วก็ติดตามได้ในช่อง Official สามารถดูรายการผมชกผมซ้อม แล้วก็ติดตามต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณครับ